เออครับกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่ว่าคนชอบเล่นเลื่อยเครื่อง หรือว่าเลื่อยยนต์ขนาดเล็กเนาะพี่น้อง อ่ะคลิปวิดีโอนี้ผมก็สีมานำเสนอเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมานำมาฝากครับเฮ็ดคลิปสั้นๆครับ อ่าแนะนำวิธีการเลือกเลือกซื้อเครื่องนะ สำหรับคนที่มักเล่นเครื่องจีนแดงพี่น้องอันนี้ อันนี้ที่เป็นไอ้เครื่องจีนแดงทั้งสองตัวครับแต่ว่ายี่ห้อยังกระซังมันเนาะไม่ต้องสนใจหรอก อืม อ่า ผมที่แนะนำวิธีการเลือกซื้อเครื่องเลือกซื้อเครื่องจีนแดงนะพี่น้องขั้นแรกเลยนี่ ให้ คือว่าผมบ่อยากให้ซื้อราคาที่ต่ำกว่า สามพัน ลงมาครับ อันนี้เหตุผลก็คือว่า เครื่องที่ราคาต่ำกว่า สามพัน ลงมานี่อันนี้อันนี้ผมพูดถึงภาพรวมเด้อส่วนมากนะครับส่วนมากอืม ส่วนมากนี่มันจะเป็นของที่ว่าใครสิมีคุณภาพปานใดครับอันนี้ส่วนมากครับ ย้ำส่วนมาก ที่เป็นของที่ไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่ บ่ว่าจะเป็นระบบคาบู หรือว่าอย่างต่างๆนะครับ เกี่ยวกับในในตัวเครื่องเนี่ยครับมันเทียบมากค่อนข้างที่บอบบางแล้วครับ บ่ค่อยดีปานใดครับ วันนี้อย่างที่สองครับอย่างที่สอง เอ่ออย่างที่สองก็คือถ้าได้ซื้อเลยเครื่องนี่ ผมแนะนำว่าอย่าเอาระบบโชคแบบนี้เด้อพี่น้องนี่นี่แบบตัวสีเขียวนี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นเครื่องที่เขาเอามาให้ผมซ่อมครับนี่ผมยังไม่ได้ซ่อมเขาเลยครับนี่นี่ครับ ระบบโชคอย่าให้เอาแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าแบบมันไอเขาต้องเอามือแยกกันทีเรื่อยๆได้พี่น้องนี่ก่อนที่สีสตาร์ทเครื่องตอนเช้านะครับเนี่ยเวลาเครื่องมันสตาร์ทปกติก็ค่อยติดเนี่ยเขาต้องแยกตัวนี้เห็นบ่ อ่าแยกตัวนี้แทนโชคเห็นบ่ อ่าคนนี้ แบบเป็นลูกยางสิผมบ่แนะนำบ่แนะนำใส่ครับนี่ให้เบิ่งใกล้ๆก่อน พอยังเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ไปสักพักเดี๋ยวมันก็แตกเนี่ยมันแตกดูโพดนี่พี่น้องเดี๋ยวก็แตกเนี่ยเนี่ยเห็นบ่อันนี้ก็แตกแล้วนี่ว่าท่านเห็นบ่นี่ แตกแล้วนี่เห็นบ่นี่ ครับต้องเปลี่ยนบ่อยมากแล้วแล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าระบบ ระบบไอ้ผู้สิเป็นว่าสิเป็นไอ้ระบบคาบูหรือหรือว่าระบบยังแล้วแต่ข้างในมันมันเทียบมาบ่ค่อยบ่ค่อยดีปานใดครับคันที่คันเป็นแบบแยกจังซี่นะครับ เออปัญหากระจุกจิกเยอะแยะมากเลยพี่น้องก็เวลาใส่ไปสักพักเท่าเดียวก็เป็นนั่นเป็นนี่ครับ อ่าคันนี้ซื้อผมแนะนำให้ใส่ไอ้ระบบโชคแบบนี้ครับแบบดึงสินี่ นี่ครับ นี่พี่น้องนี่ดึงสินี่ นี่ ครับแบบดึงสิสีดีกว่าครับสีใส่งานดีกว่าแบบ แบบนั้นนะพี่น้องครับสีดีกว่ากัน อ่าครับพี่น้องก็เอาสั้นๆเท่านี้แหละ <laughs> เอาก็ยังว่าเครียดเครียดสั้นๆเนาะครับก็บอกแค่นี้แหละบอกวิธีการซื้อเลยเครื่องจีนแดงนะครับ สำหรับ คนที่ชอบของถูกฟังไว้เด้อครับ อย่ามักหลายของถูกนะพี่น้องเอ้ย มักค่าของถูกๆเนี่ย ราคาเท่าไหร่นี่ผมว่า สองพันหนึ่งร้อยบาท ถูกมากเอ่อบางร้านก็ขาย อยู่ที่พันเจ็ดพันแปด นี่ไหมราคาพันกว่าบาทพี่น้องเนี่ยครับ ผมผมเห็นผมเห็นอยู่คนหนึ่งอะครับที่เขามักเอามาผมสอมดีนักล่ะเครื่องตัวเขียวจังซี่ เออ ซื้อมาสองพันกว่าพังพังแล้วไปซื้อมาอีกเด้บ่เข็ดเด้ ซื้ออันไหนอีกก็ซื้อตัวเขียวๆอีกเอ้า สะดอก จังไหนคือปึกคือบ่ฮู้จื้อฮู้จำของบ่ดีมันยังซื้อมาใส่อยู่ครับ แล้วก็ซื้อก็ซื้อแบบเก่าเลยพี่น้องเนี่ยคือสิมาข้างนอกมัวมือแงกๆๆๆๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ย ผมบอกว่าอันบ่ดีแบบนี้อย่าไปอย่าไปซื้อเด้อ อ่าเจ้าของบริษัทกันเบิ่งก็อย่ามาว่าผมเด้อล่ะว่าสิว่าเครื่องบริษัทเจ้าบ่ดีครับ บริษัทใดก็แล้วแต่ครับการเฮ็ดระบบไอ้โชคน้ำมันแบบแบบลูกยางแงกๆๆนี่ ยี่ห้อหยังแล้วแต่ผมฟันธงเลยว่าบ่ดีครับ ปัญหาเยอะ โดยเฉพาะเป็นเครื่องกินแดงยิ่งยิ่งแล้วใหญ่เลยพี่น้อง ยิ่งจบเลยครับปัญหาเยอะมาก คันคนบ่เก่งเครื่องเรียนนะผมแนะนำเลยครับคัน ใครก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง คันคิดที่สิเรียนเลื่อยเครื่องของกินแดงนะผมแนะนำว่าสิต้องมีความรู้เรื่องพวกไอ้แก้ไขซ่อม ไม่มากก็น้อยครับต้องมีความรู้ประมาณนึงว่าง่าย อ่าครับ ค่อยสิเป็นตะเลนเพราะว่ายัง เดี๋ยวจะใส่ไปสักพักเดี๋ยวก็เป็นอีกแล้วเดี๋ยวก็วูบวูบว่าเดี๋ยวก็เร่งบ่ขึ้น เดี๋ยวก็ สตาร์ทบ่ติดอ่า เดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่เป็นอยู่ประจำเลยนะครับ ครับเครื่องกินแดงนี่ปัญหาเยอะมากนะครับ เนี่ยแล้วก็ไอผมแนะนำว่าถ้าเล่นกินแดงก็ให้ใส่โชคแบบนี้พี่น้อง เนี่ยแบบเบื้องแบบเนี่ยแบบที่ผมใส่อยู่เนี่ยตัวนี้ผมซื้อมา สามพันเจ็ดร้อย บาทครับแต่ว่าบางร้านก็ขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อยก็มี สามพันสองร้อย ก็มีแล้วแต่ เออพี่น้อง คันเอาจังซี่ซะ คันผู้ใดที่ว่า บ่ค่อยมีความรู้เรื่องการซ่อมหรือว่าการแก้ไขปัญหานี่ ให้ให้เก็บเงินพี่น้อง อันนี้ผมซื้อมา สามพันเจ็ดร้อย เป็นบ่ ให้เจ้าเก็บเงินเพิ่มอีกจัก สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน หาเงินอีกจัก สามพัน กว่าบาท อยู่ที่ประมาณหก หก หกพันกว่าถึง เจ็ดพัน เนี่ยพี่น้องก็ได้เครื่องไอ้ยี่ห้อสตีลครับผมแนะนำให้ใส่ของยี่ห้อสตีล บางคนก็เอิ้นสตีน <laughs> สตีนเพิ่นว่าครับยี่ห้อสตีลก็สิดีพี่น้องกับพวกไมกีตาร์ยังยังยังบ่มีประเภทนี้ครับแล้วก็ที่มีหลายยี่ห้ออยู่นะครับที่ว่าดีๆนะผมก็ อ่าบ่อยากไล่ฟังเบิดครับแต่แต่ว่าที่เนี่ยยี่ห้อสตีลนี่ผมก็ค่อนข้างที่ ฟันธงว่าดีดีเติบครับตามที่เคยใส่มานะพี่น้อง ปัญหาก็บ่ค่อยจุกจิกหลายดอกพี่น้อง ปัญหานี่สิเกิดจากอิหยังที่ส่วนมากเลยเครื่องเนี่ย ใส่หลายมือพี่น้อง คันจะซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวผู้นั้นก็ยืมไปผู้นี้ก็ยืมไป แต่ละคนตัดแต่ละคนนี่จับเครื่องสีบ่คือกันพี่น้องเร่งก็บ่คือกัน สีเฮ็ดคนละสูตรสไตล์เลย คันใส่หลายมือนี่เครื่องสีพังไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เป็นดอกบ่โดนเดี๋ยวก็เป็นครับพยายามพยายามให้ขี้ทีเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง <laughs> พยายามจะให้กันใส่ลายมือนะครับ นะครับพี่น้องครับกับพวกเราเนาะพวกเราถอเขาที่อันนี้พวกครับคลิปที่ยาวเกินครับผมวันเทศคลิปสั้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ต่อพ่อแม่พี่น้องไม่มากก็น้อยครับสำหรับรายการ เลือกหาซื้อเครื่องจีนแดงครับคนที่ชอบเล่นเครื่องเครื่องของจีนแดงนะ ย้ำอีกทีหนึ่งหนึ่ง ราคาอย่าให้ต่ำกว่า สามพัน ลงมาเด้อ ให้ สามพัน ขึ้นไปขึ้นไปจะพันก็แล้วแต่ครับ ให้สูงกว่า สามพัน ขึ้นไปแน่อยังน้อยพี่น้องอันเหตุผลก็ คือยังว่าฟังข้างต้นแหละครับอืม สอง ระบบการโชว์เนี่ยผมให้แนะนำว่าให้ใส่โชว์แบบแบบดึงครับดึงออกมาจึ๊ก เราก็ดัน อ่ะแบบแยกจึ๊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 กนี่ บริแนะนำครับบริแนะนำให้ใส่อืมปัญปัญหาก็เยอะเยอะมากครับพี่น้องเดี๋ยวตัวตัวแยกมันเดี๋ยวก็แตกแล้วก็เด็กเปลี่ยนเดี๋ยวก็เด็กเปลี่ยนเวลาเขาไปตัดไม้ถึกแดดเนี่ยแดด แดดเผาผ่านเดี๋ยวก็แห้งพลาสติกเนี่ยก็หมดสภาพครับ นะครับพี่น้องพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าครับ สำหรับนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณครับสวัสดีครับผม